ครับ สวัสดีครับ ปลายเสาโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้ ทำการไดหนัก ใส่แผงสี่แผงครับ ที่เทิงหลังคาครับ ครับท่อหนึ่งนิ้ว เต็มท่อครับท่อหนึ่งนิ้วเต็มท่อ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมง กว่าๆครับ ความเลิกน้ำอยู่ประมาณ สิบ เจ็ดสิบแปดเมตรครับ ครับ สูบน้ำใส่ให้หนาครับท่อหนึ่งนิ้วเต็มเลยครับ บ่ขาดครับตัวนี้ แดดอ่อนก็ ก็ลดครับแดดอ่อนถ้าแดดอ่อนถ้าแดดอ่อนครับตอนนี้ ฮะ นี่ครับ เต็มเต็มท่อหนึ่งนิ้วเต็มอยู่ ตอนนี้ทดลองใส่สี่แผงแล้วครับ แผงถึงหลังคา ครับ ฝากติดตามนำเลยครับ พี เอส ปลายเสาโซลาร์เซลล์ครับ